สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันพฤหัสที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง กัน ไม่ได้เจอกันหนึ่งวันนะครับ ก็คือเมื่อวานนี้เป็นวันหยุด มาสู่วันนี้นะครับ ก็เมื่อ สอง วันที่แล้วเนี่ย เรามี Short Term Bias เป็น Neutral Bearish นั่นก็เป็นเพราะว่าตลาดนั้นโฮอยู่ใต้ Area Balancing Breakdown นะครับ แต่เมื่อวานนี้ราคานั้นกลับขึ้นมาด้านบน ขึ้นมาเหนือ Area Balancing Breakdown ตรงนี้ถูกไหมครับ จากนั้น Balancing พักหนึ่ง แล้วก็เมื่อกี้นี้ในระหว่างที่กำลังทำ analysis อยู่นะครับ เราเห็นแท่งนี้ Seller กลับเข้ามา Active เอาราคานั้นแทง down กลับลงไปสู่ด้านล่างนะครับ จากนั้นเห็น Buyer กลับเข้ามา Active เพราะฉะนั้น การที่ตลาดนั้นเทรดผ่านไปผ่านมาอยู่ที่ Area สำคัญตรงนี้นะครับ ก็เลยทำให้ตรงนี้ไม่มีผลอะไรละนะครับสำหรับ Balancing นี้ จึงเป็นเหตุผลนะครับนำมาสู่วันนี้ Short Term Bias ปรับมาเป็น Neutral ตามปกติ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามี Neutral Bias ทั้ง สอง Time Frame แบบนี้นะครับ ทั้ง Short Term แล้วก็ Intermediate Time Frame เทรดยากนิดนึง เนื่องจากว่ามีสิทธิ์สูงมากที่ตลาดนั้นจะเป็น two side market หมายความว่าราคาเมื่อขึ้นไปถึง Resistance Zone เราเห็น Seller กลับเข้ามา Active จากนั้นราคาลงไปถึง Support ด้านล่าง เราจะเจอ Buyer กลับเข้ามา Active เพียงแต่ว่าโซนนะครับ Support Resistance Zone ที่เราเห็นอาจจะไม่ได้เป๊ะ อาจจะทะลุไปนิดนึง หรือบางทีอาจจะไม่ถึง เวลาที่เรามี bias เป็น neutral ทั้ง สอง time frame แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเคยบอกไว้แล้วก็จะเทรดยาก น่าจะยากที่สุด เวลาที่ตลาดนั้นเทรดอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรโฟกัสไปที่ good trade location เท่านั้นนะครับ โดย good trade location ใน intraday time frame นะครับ ใน smaller time frame เนี่ย ถ้าจะ short เนี่ย ควร short ให้ใกล้กับ initial resistance zone มากที่สุด เพราะตรงนี้คือ good trade location ในขณะที่ล่าง initial support แม้ว่าเราจะเห็น buyer กลับเข้ามา active เมื่อครู่นี้นะครับ แต่ถ้าพูดถึง good trade location ตรงนี้ยังไม่ใช่ good trade location เท่าไหร่นะครับ เพราะ good trade location ในการเทรด long side ต้องอยู่แถวนี้นะครับ ที่ประมาณ support zone หนึ่งสองหกหกเจ็ด ถึง หนึ่งสองเจ็ดเก้าเก้า นั่นหมายความว่าควรเทรด long side ใกล้กับโซนนี้มากที่สุด เพราะฉะนั้นต่อให้ราคานั้นเบรกลงมาใต้ initial support แต่ในภาพรวมใน short term ตลาดยังไม่ bearish นะครับ เพียงแต่ว่ามันจะ bearish ใน intraday time frame เท่านั้น ใน smaller time frame เท่านั้น ถ้าหากว่ากลับลงมาสู่ support zone นี้ได้ เราก็ยังน่าจะเห็น buyer กลับเข้ามา active ได้อยู่ดี จากนั้นตลาดก็จะ balancing อยู่ในกรอบนี้นะครับ ต่อไป โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือ Euro สำหรับ pound dollar นะครับ ก็อย่างที่เห็นเมื่อวันอังคารนะครับ ราคาขึ้นไป test initial resistance zone จากนั้น seller กลับเข้ามา active ลงมาสู่ขอบล่างของ balancing area ก็คือที่โซนแถวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นพยายามเบรกเหมือนกัน แต่เบรกไม่ได้ buyer กลับเข้ามา active เอาตลาด pullback กลับขึ้นด้านบนขึ้นไปสู่ขอบบนของ balancing area อีกแล้ว เพราะฉะนั้นนี่แหละ คือ character ของ neutral bias นะครับ ตลาดจะเป็น two side market เพราะฉะนั้นวันนี้เองก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับ สถานการณ์ยังคงเป็นเหมือนเดิม Good Trade Location ในการ short เริ่มต้นตั้งแต่จริงๆต้องเป็น area นี้นะครับ อันเนี้ยมันโอเคสำหรับใน intraday time frame แต่ถ้าจะให้ปลอดภัยกว่านั้นนะครับ เราน่าจะเห็น seller กลับเข้ามา active บริเวณนี้แหละ เพราะฉะนั้นถ้า short ควรวาง stop loss เหนือโซนนี้ เช่นเดียวกันด้านล่างนะครับ จุดที่เป็น good trade location เบื้องต้นในการเทรด long side เริ่มต้นตั้งแต่ initial support สามห้าสองศูนย์ห้า ถึง สามห้าสองเจ็ดแปด ลงไปจนถึง support zone นี้ซึ่งเป็น balancing area low นะครับ ในกรอบนี้อยู่ที่ราคา สามสี่แปดหกห้า ถึง สามสี่เก้าสี่เก้า เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามี neutral bias ทั้ง สอง time frame มีสิทธิ์สูงมากที่ตลาดนั้นจะเป็น two side market เหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลง เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับยูโรนะครับจำเป็นต้องโฟกัสไปที่ good trade location เท่านั้นในการเทรดช่วงนี้สำหรับปอนด์ดอลลาร์โอเคสำหรับทองคำนะครับ ก็จะเห็นว่าเมื่อวันอังคารนะครับเราเรามีเลเวลที่ให้มอนิเตอร์ไว้ดีๆนะครับ ก็คือที่นี่แหละ หนึ่งแปดหกเก้า ถ้าเบรกลงมาใต้ หนึ่งแปดหกเก้า ระวังให้ดีเพราะมันจะหน้าตาเป็นแบบนี้แหละ มันจะแทง down ลงสู่ด้านล่าง มันจะ sell off ลงมาสู่ด้านล่างนะครับ เพียงแต่ว่าโซนที่เป็น area breakout ก็คือ สี่สิบสามถึงห้าสิบ รับเอาไว้อยู่นะครับ เราเห็น buyer กลับเข้ามา active ที่นี่ ซึ่งถ้าเราลองตี Fibonacci ดูเราจะเห็นว่าถ้าดูด้วยตาเนี่ยมันน่าจะเป็น ห้าสิบถึงหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ถ้าลองวัดดูนะครับ ก็อยู่ระหว่างนั้นประมาณ หกสิบเอ็ดจุดแปด Fib retracement อย่างที่เราเห็น เจอ buyer กลับเข้ามา active และโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันตรงนะครับ มัน confluent กับโซนนี้พอดี สี่สิบสาม ถึง ห้าสิบ ครับ โอเค เดี๋ยวเคลียร์เลเวลนี้นิดนึง เราจะใส่อันใหม่เข้าไป เอาละนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ หลังจากที่ buyer กลับเข้ามา active เมื่อประมาณสักเมื่อวานนี้หรือว่า สอง วันก่อนหน้านี้เนี่ย ราคากลับไปที่เดิมแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ใน short term ถ้าเราดูชาร์ต smaller time frame นะครับ ชาร์ต หกสิบ นาที ใน short term คือกรอบนี้ตลาดค่อนข้าง balancing นะครับ ตอนนี้ราคากลับขึ้นไปสู่ area ที่ seller กลับเข้ามา short เพราะฉะนั้นการที่มี reaction ก็เป็นเรื่องปกติ เพียงแต่ว่าในภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็คือ intermediate time frame เราเป็น neutral bullish นะครับ เพราะฉะนั้นการที่ buyer กลับเข้ามา active อีกรอบหนึ่งที่นี่ แล้วราคากลับขึ้นไป test recent high ด้านบน ถ้า buyer control market ในไม่กี่วันนี้นะครับ หรือแม้แต่วันนี้แหละ ราคาน่าจะเบรกขึ้นไปเหนือ เจ็ดสิบสี่ถึงเจ็ดสิบเก้า ได้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตราบใดที่โฮอยู่เหนือ smaller time frame โซนนี้ หกสิบห้าถึงหกสิบแปด หรืออย่างมากที่สุดต้องลงมาแค่ ห้าสิบเจ็ดถึงหกสิบ ภายในวัน สอง วันนี้นะครับ พูดง่ายๆคืออาทิตย์นี้นั่นเอง จะมีสิทธิ์สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในการที่ทองคำนั้นจะเบรกขึ้นไปเหนือ หนึ่งแปดเจ็ดเก้า ขึ้นไปสู่ target ต่อไปด้านบนนะครับ ซึ่งคาดหมายได้ว่าน่าจะขึ้นไปได้ถึงบริเวณประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ จากนั้นเราก็น่าจะเห็น seller กลับเข้ามา active อีกรอบหนึ่ง เนื่องจากว่าใน larger time frame ถ้าเราดูชาร์ตใหญ่ หนึ่งพันเก้าร้อย คือ area แถวนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็น resistance zone ที่สำคัญเป็น larger time frame resistance zone นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือทองคำสำหรับ Bitcoin นะครับ เมื่อวันเมื่อวานนี้ หน้าตาดูน่าตื่นเต้นนะครับพอเห็นเราเห็นแท่งนี้ buyer กลับเข้ามา active นะครับ ก็คงมีมาจากเอฟเฟกจากข่าวอะไรบางอย่างนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกไว้นานแล้ว ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ในการที่ buyer จะเอาราคาขึ้น เนื่องจากว่า structure ในการลงเป็น bearish structure ที่ค่อนข้างแข็งแรงมากพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกเอาไว้ ตราบใดที่ยังโฮอยู่ใต้step แรก ด่านแรก ราคา สี่ห้าสี่หกเก้า ถึง สี่หกสองสามสาม seller กลับเข้ามา Active ได้ทุกเมื่อนะครับ เพราะฉะนั้นเริ่มเข้าสู่วันนี้ปุ๊บ เราก็เริ่มเห็นแล้ว ถ้าแท่งนี้ไม่ sustain ขึ้นไปสู่ด้านบน เราอาจจะเห็น seller กลับเข้ามา Active นะครับ แล้วก็โซนที่น่าจะลงมาถึงก็จริงๆ ปักไว้นานมากแล้วนะครับ ก็คือทั้งสองโซนนี้แหละ เริ่มต้นตั้งแต่ สี่ศูนย์สามแปดสอง ถึง สี่หนึ่งหนึ่งสองหก นะครับ หรืออาจจะลงไปต่ำกว่านี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นต้องเริ่มดูนะครับว่าวันนี้เนี่ยราคานั้นจะกลับลงมาสู่ด้านล่างอีกหรือเปล่า ซึ่งถ้าเราจะหวังว่า buyer กลับเข้ามา active หรือว่ากลับเข้ามา control market ได้เนี่ย ราคาไม่ไม่ควรที่จะเบรกลงไปใต้ ผมให้ที่นี่นะครับ บาร์นั้นแหละ สี่สองสี่สามสามจุดสองแปด นะครับ ต้องโฮไว้ให้ได้ เพราะเราจะเห็น volume นะครับ กลับเข้ามา Active อยู่ที่นี่ประมาณนี้แถวๆนี้ ถ้าโฮไม่ได้จะมีสิทธิ์คราวนี้อาจจะเบรกลงไปเลยนะครับ อาจจะลงไปถึงโซนนี้เลยด้วยซ้ำสำหรับ Bitcoin นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้นะครับ คือ Market Analysis ประจำวันนี้ อย่างไรตามนะครับ ก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ